只此今生就这样已足够。
ตอนที่ สามสิบเจ็ด ระดมกระบี่ร้อยพันในยุทธภพอีกครั้ง จางชุนหลินกล่าวอย่างโมโห คนผู้นี้วิปลาสไปแล้วหรือ จางต้งหลิงเจ้าเคหาสน์ก็ไม่เห็นดี พะวงหวาดหวั่นใจ ฮูหยินเป็นศิษย์สายตรงของปรมาจารย์ฝึกปราณของสำนักกวนอิม มีความหวังรับสืบทอดตำแหน่ง แต่หนีมาอยู่กินกับจางต้งหลิง ทำให้สำนักกวนอิมเดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟในตอนนั้น ผู้ฝึกยุทธในใต้หล้ามีร้อยหมื่น อย่างนางนับว่ามีพรสวรรค์หายาก หลังจากอยู่กินกับจางต้งหลิง ก็มุ่งมั่นช่วยสามีและอบรมสั่งสอนบุตรชาย ตบะมาลายหายสิ้น แต่สายตายังแหลมคม รู้สึกเช่นกันว่าอาคันตุกะผู้นั้นไม่ได้เปรียบอันใด เพิ่งทราบว่า หญิงชราในกลุ่มผู้ฝึกปราณทั้ง สิบหก คนที่มาในคราวนี้ มีอายุยาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ไม่เพียงมีสถานะสูงส่งในสำนักกวนอิม ยังมีลำดับศักดิ์สูงยิ่งในบรรดาผู้ฝึกปราณทางใต้ สำหรับผู้ฝึกยุทธอาจเปรียบเหมือนหมัดมวยกลัวความแข็งแกร่งของหนุ่มสาว แต่สำหรับผู้ฝึกปราณไม่ต้องสงสัยว่ายิ่งมีอายุมากยิ่งเผ็ดร้อน ในรอบพันปี มีผู้ฝึกปราณเพียงไม่กี่คนที่หล่อเลี้ยงกระแสปราณยิ่งใหญ่ได้ก่อนอายุ สามสิบ ปี ชาวยุทธมักกล่าวว่ายากพานพบในรอบร้อยปี แต่สำหรับการฝึกปราณใช้คำว่ายากพานพบในรอบพันปีก็ไม่เกินเลย จางชุนหลินเดินนำออกจากศาลาก่อน ข้าไปฝางคนวิปลาสนั่น เรื่องหายนะของเคหาสน์โยเยี่ยน ไม่มีเหตุผลให้คนนอกมาแบกรับ จางต้งหลิงและฮูหยินต่างยิ้มอย่างชื่นชม จูงมือกันลงเขา ลูกโคเกิดใหม่ไม่กลัวพยัคฆ์ นั่นเพราะไม่เคยลงเขา ไม่รู้ถึงความร้ายกาจของพยัคฆ์ จางชุนหลิน เนื่องเพราะเรื่องของครอบครัว จึงหวาดกลัวผู้ฝึกปราณอย่างยิ่ง กระทั่งชักกระบี่ก็ยังไม่กล้า จางต้งหลิงยันตนเองว่าเป็นช่างตีเหล็ก ความรู้มัคคากระบี่ธรรมดาสามัญ แต่จางชุนหลินมีพรสวรรค์ดียิ่ง ก่อนอายุ ยี่สิบ ปีก็ห่างจากเขตขั้นอนุปรมาจารย์เพียงกระดาษบางขวางกั้น ห้าปีมานี้ยิ่งไม่กล้าละเลย ฝึกกระบี่อย่างบ้าคลั่ง แต่ก็ยังไม่กล้าต่อกรกับผู้ฝึกปราณชุดขาว ดังนั้นเมื่อเห็นเรือเล็กสกัดขวางทาง จึงออกจะโมโหว่า อาคันตุกะผู้ขออาศัยค้างแรมช่างไม่รู้จักชั่วดี มากกว่านั้นยังกังวลว่าบุรุษผมขาวจะเดือดร้อนไปด้วย สิ่งที่น่ากลัวของผู้ฝึกปราณมิใช่อยู่ที่ศาสตร์กระบี่ หรือเด็ดหัวสังหารคนได้อย่างง่ายดายดังล้วงมือหยิบของในถุงย่าม แต่อยู่ที่หลังจากฝึกปราณจนขึ้นโถงเข้าหอห้องแล้ว สามารถใช้มหาอิทธิฤทธิ์ของเขตขั้นดัชนีอัศจรรย์ถึงเขตขั้นปรากฏการณ์ฟ้าได้ตามโอกาส ผู้ฝึกปราณ จึงไม่เห็นชาวยุทธทั่วไปหรือกระทั่งอนุปรมาจารย์ขั้นสองอยู่ในสายตา ต่อให้เป็นยอดฝีมือสูงสุดแห่งเขตขั้นวัชระ ผู้ฝึกปราณเหล่านี้ก็ต่อกรได้โดยไม่เสียเปรียบ ทั้งๆที่ยังไม่ได้ใช้วิชาลับค้นหีบ และสีเฟื่องเหนียงกลางทะเลสาบในตอนนี้ เผชิญหน้ากับผู้ฝึกปราณฝีมือสูงต่ำแตกต่างกันถึงสิบหกคนในคราวเดียว ได้ยินคำว่าดาบเปยเหลียง มีเพียงหญิงชราหัวขบวนสถานวูบในใจ ผู้ฝึกปราณชุดขาวที่เหลือล้วนไม่ได้ใส่ใจ สำนักกวนอิมโดดเดี่ยวเป็นเอกเทศอยู่กลางพ้นทะเล ต่อให้อยู่ในช่วงสงครามชนชิว ก็ไม่เคยต้องเห็นแก่หน้าผู้ใด สิบหกผู้ฝึกปราณของสำนักกวนอิมหลังจากขึ้นฝั่งแล้ว มีเพียงย่ำเดินบนหนทางสูงชันอันตราย พบภูเขาก็ปีนข้าม พบสายน้ำก็เหยียบย่ำผ่าน พบถ้ำฟ้าสถานมงคลก็เก็บอัศนีสวรรค์ จับเจียวหนีในบึงเก่าแก่ เช้าตรู่บนยอดเขา สูดหายใจถูหน้ารับอรุโณทัย สอดคล้องกับคำโบราณว่า เจินเหรินไม่เปิดเผยตัวตน ที่เปิดเผยตัวตนไม่ใช่เจินเหริน ในสายตาของพวกเขา ความเป็นความตาย เคราะห์หรือโชคของเคหาสน์โยเยี่ยนเป็นเพียงเรื่องตามธรรมชาติ อย่างต้นไม้ใบหญ้าเขียวขจีและแห้งเฉา ไม่ส่งผลกระทบต่อจิตดั้งเดิมแม้แต่น้อย ในสายตาเซียนที่ผู้คนยกย่องอย่างพวกเขา บุรุษผมขาวพกดาบเปยเหลียงไม่ควรค่าให้เอ่ยถึง ที่สนใจมีเพียงตบะของบุรุษผู้นี้ แหฟ้ากว้างใหญ่ ห่างแต่ไม่รั่ว ผู้ฝึกปราณเป็นตัวละครลับคอยตรวจสอบและเสริมลิขิตฟ้าที่ขาดพร่อง หากลิขิตฟ้าชี้ว่าเป็นปลาหลุดแห จะให้มันกระโดดข้ามประตูมังกร เช่นนั้นก็ช่วยสนับสนุน หากลิขิตฟ้าไม่ระบุ เช่นนั้นก็มองว่าเป็นมารสวรรค์ชั่วร้ายของโสโครก ต้องทำลายจิตวิญญาณมันให้เป็นเศษซาก ขังในบ่อฟ้ากันช่องจันทราในสำนัก ไม่ให้ได้ผุดได้เกิดไปชั่วนิรันดร์ ปีนั้น ฉีเสียนเจินไม่เห็นเคราะห์สวรรค์ที่ใกล้ไกลอยู่ในสายตา หลังจากสะบั้นสังหารมารสวรรค์แล้ว กลับไม่ส่งไปที่บ่อฟ้าบนเกาะเซียน แต่มอบทางรอดให้โดยพละการ มอบความเมตตาให้อย่างทัดเทียมปุถุชนคนชั่ว ส่งไปที่สังสารวัฏโลกภูมิหก สำนักกวนเอ็มมองว่าเทพเซียนผู้ยิ่งใหญ่ สุดท้ายต้องพบจุดจบน่าอนาถด้วยการสลายร่าง ไม่อาจที่วาเหินทะยานก็เพราะเหตุนี้ สีเฟื่องเหนียนไม่ว่าต่อสู้กับผู้ใด ไม่ชอบพูดพล่าม มีเพียงเจ้าตายข้ารอดเท่านั้น วันนี้เป็นกรณีพิเศษ เขาย่างเท้าออกแผ่วเบา คันเบ็ดบนเรือกระเด้งขึ้นมาอยู่ในมือ เพียงตวัดข้อมือ สายเบ็ดไปถึงที่ใด หิมะเท่าขุนห่านถูกบดขยี้ปลิวว่อน วันนี้ที่ข้าขวางทางพวกเจ้า มีสองเรื่องต้องบอกกล่าว ข้ารู้ว่าสำนักกวนอิมของพวกเจ้าแต่ไรมาหลีกลี้สังคม เป็นปรมาจารย์เซียนพ้นทะเลสมคำล่ำลือ ข้าเองไม่มีความรู้สึกไม่ดีต่อพวกเจ้า แต่พวกเจ้าเอาแต่คิดว่าฉีเสียนเจิน ซึ่งก็คือปฐมอาจารย์หลี่กับชาติมาเกิด สำบันมารในตอนนั้น แต่กลับปล่อยพวกมันเข้าสู่สังสารวัฏ เป็นการกระทำฝืนลิขิตฟ้า แต่วันนี้ข้าจะพูดเพื่อฉีเสียนเจินหรือหงสีเสี่ยงสักคำ เท่าที่ข้าทราบ พวกเขาสลายร่างสองครั้ง ครั้งหนึ่งที่แท่นสะบั้นมารเขาหลงหู อีกครั้งที่ยอดเขาเสี่ยวเหลียนหา ก็เพื่อในชาติภพหน้าจะได้บำเพ็ญตบะพิสูจน์มรรคาอีกครั้ง ไม่ใช่ไม่อาจต้านทานมรรคาฟ้าจนตัวตายมรรคาสลายอย่างที่พวกเจ้าคิด บุรุษฝึกปราณที่จะนั่งก็ไม่ได้จะยืนก็ไม่ดี ยิ้มเยาะเอ่ยว่า ปุถุชน ไฉนกล้าเอ่ยเรื่องมรรคาฟ้าทรงเดช หญิงชรายกมือขึ้นปราม สีหน้าเรียบเฉย เป็นไหนให้รุ่นหลังอย่าเอ่ยให้มากความ สีเฟื่องเหนียนกล่าวสืบต่อ สามีกล่าวว่าตนเองมีเหตุผล ภรรยาก็กล่าวว่าตนเองมีเหตุผล ต่างคนต่างมีเหตุผล ข้าไม่ได้คิดเพ้อฝัน ชี้มือชี้ไม้เจ้ากี้เจ้าการในที่หนึ่งหมู่สามเฟินของพวกเจ้า ฟังหรือไม่แล้วแต่พวกเจ้า ไม่เกี่ยวกับข้า แต่เรื่องที่สอง ทั้งฝั่งข้าและเจ้าไม่มีผู้ใดหนีพ้น ผู้ฝึกปราณชุดขาว ส่วนมากไม่ใคร่พอใจวาจาวิพากษ์วิจารณ์ของคนผู้นี้ แต่ไม่อาจกล่าวว่าโกรธเคือง เพียงแต่รู้สึกว่า ฟังเด็กเมื่อวานซืนยังสวมผ้าอ้อมคุยโวโอ้อวด เรื่องบริหารบ้านเมืองช่วยประชากับขุนนางจงรักภักดีในราชสำนัก ออกจะน่าขันเท่านั้น ดารุณีเท้าเปล่าเปลือยนางนั้น คงเป็นตัวประหลาดผิดแผกจากผู้อื่น ดูมีชีวิตชีวาต่างจากคนในกลุ่ม จ้องมองสีเฟื่องเหนียนด้วยดวงตาเป็นประกาย เหมือนเห็นสัตว์วิเศษดุร้ายที่บันทึกไว้ในคัมภีร์โบราณกันนั้น สีเฟื่องเหนียนไม่สนใจสีหน้าของพวกเขา ถือคันเบ็ดคู่กับดาบเปยเหลียง หันไปมองศาลาพักร้อนบนยอดเขาปราดหนึ่ง เห็นคนที่ยืนอยู่ก่อนหน้าหายตัวไปแล้ว จึงเก็บสายตากลับมาแล้วยิ้มเล็กน้อย ผู้อาวุโสที่สอนข้าฝึกดาบเป็นคนแรก เป็นช่างตีเหล็ก เขาคุยโตกับข้าว่า เพิ่งเข้าสู่ยุทธภพไม่กี่ปีก็พบบุคคลยิ่งใหญ่เลื่องชื่อยิ่ง เพิ่งพบก็รู้สึกสนิทสนมดังสหายเก่า คนผู้นั้นลอบนำสมบัติตกทอดของตระกูลมามอบให้เขา ต่อมาข้าถึงทราบว่า บุรุษหนุ่มที่มอบกระบี่เลื่องชื่อในกองกระบี่ให้คือใคร กระบี่มีชื่อว่ากิษณา บัดนี้ถูกทิ้งไว้ที่เมืองอูตี้ เคยเป็นอันดับต้นๆของกระบี่ที่หลอมจากเตาสุคนศิลามังกร ตอนนั้น นายน้อยผู้มอบกระบี่กลายเป็นเจ้าเคหาสน์โยเยี่ยนในตอนนี้ ข้าไม่รู้ว่า พวกเจ้ามารวดเดียวสิบหกคนมีจุดประสงค์อันใด แต่ก่อนหน้านี้ ข้าตรวจจับรังสีฆ่าฟันแผ่ซ่านจากหนึ่งในพวกเจ้าได้ เช่นนั้นเรื่องนี้ต่อให้ข้าไม่มีเหตุผล ก็ต้องข้องเกี่ยวสักหน่อย ถูกต้อง พวกเจ้าไม่สนว่าที่ข้าพกคือดาบเปยเหลียง ถึงขั้นไม่พลั่นพรึงสามสิบหมื่นแห่งทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียง ห่างกันหมื่นลี้ ต่อให้อีกฝ่ายเป็นสีเซียว อีกฝ่ายคือเจ้าสำนักกวนอิม ก็คงไม่อาจไปหาเรื่องอีกฝ่ายถึงถิ่น ดังนั้น เรื่องในวันนี้ให้ยุติในวันนี้ หากพวกเจ้าไปถึงฝั่งได้ นับว่าพวกเจ้าเก่งกาจสามารถ ต่อให้ข้าพิการหรือตายก็ไม่ให้ผู้ใดแก้แค้น แต่หากพวกเจ้าขึ้นฝั่งไม่ได้ จะไม่สังหารคนฆ่าชีวิตในเคหาสน์ได้หรือไม่ มีสิ่งใดก็พูดจากันดีๆ ผู้คนทั้งตระกูลของจางต้งหลิงจะได้ปลอดภัยไร้เรื่องราว หญิงชราถอนหายใจ เรื่องในวันนี้ให้ยุติในวันนี้หรือ หากทุกคนเป็นเหมือนเจ้า ก็คงไม่มีเรื่องใดให้พวกเราผู้ฝึกปราณกระทำแล้ว สีเฟิ่งเหนียนนิ่งรอประโยคต่อไป นางสายหน้ากล่าวว่า น่าเสียดาย บางกฎเกณฑ์ไม่อาจละเมิด ข้อตกลงของพวกเรากับเคหาสน์โยเยียน กำหนดไว้ก่อนเจ้าสำนักจะเข้าฌาน กระบี่ยันแปดสิบเอ็ดเล่มจากเตาสุคนศิลามังกร พล่องไปไม่กี่เล่มยังพอทำเนา ข้ายังช่วยพูดให้จางต้งหลิง ไว้ชีวิตเขาได้ เรื่องกระบี่ยันเกี่ยวพันใหญ่หลวงนัก อีกอย่าง จางต้งหลิงจะเป็นหรือตาย สำนักเราไม่ได้สนใจ แต่คนทรยศในสำนักจำเป็นต้องสังหารทิ้ง ไม่มีกฎเกณฑ์ก็ไม่เป็นหลักการ ผู้คนคิดว่าพวกเราผู้ฝึกปราณไร้หัวจิตหัวใจก็เพราะเหตุนี้ คิดทำรงมคาฟ้าต้องกำจัดญาติสนิทที่สุดได้ สีเฟิ่งเหนียนยิ้มกล่าวว่า เหตุผลกล่าวสิ้นล้วนไม่ติดค้าง เช่นนั้นพวกเราเริ่มลงมือ ไม่ตายไม่เลิกรา นางยิ้มยิ้ม หลังออกจากเกาะมาแล้ว เปล่งวาจาไม่ถึงสิบคำ บัดนี้ไม่ถึงชั่วก้านธูปก็เปล่งวาจาเกินกว่านั้นแล้ว คุณชายสำแดงฝีมือได้อย่างวางใจ หากข้าและศิษย์ในสำนักอีกสิบห้าคนต้องตายกลางทะเลสาบ ก็เพราะโชคชะตาพาไป ไม่เดือดร้อนถึงผู้ใดเด็ดขาด แต่เรื่องกระบี่ยัน พวกข้าตายไปสิบหกคน ก็มีผู้ฝึกปราณกลุ่มต่อไปมาทวงที่เคหาสน์โยเยียน ขอเพียงคุณชายไม่ใช้เล่ห์กล ต้านทานได้ย่อมถือว่าโชคดีครั้งใหญ่ ต่อให้สำนักกวนอิมตายสิ้นไม่เหลือสักคน ก็ไม่พร่ำบ่นเสียใจ สถานการณ์ยิ่งใหญ่ ลมหิมะกระโชก ภูผาทะเลสาบเยือกเย็น ถูกวาจาอันธพาลหาเรื่องของสีเฟิ่งเหนียนทำลายสิ้น สำนักกวนอิมของพวกเจ้า มีผู้ฝึกปราณหลายร้อยถึงหนึ่งพันหรือ หญิงชราผู้ได้รับการยกย่องว่าคำนวณลิขิตฟ้าแม่นยำไม่ตกหล่น ถึงกับอึ้งงัน สีหน้าแปลกประหลาด ดารณีเท้าเปล่าเปลือยงอตัวกุมท้อง ยังดีที่ไม่หัวรอลั่น อดกลั้นอย่างยากลำบาก อีกสิบสี่คนที่เหลือต่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออก บุรุษหนุ่มผมขาวผู้นี้ ช่างหยาบกระด้างไม่อาจบรรยายไปทั้งตัว หยาบคาย หยาบคายสุดทานทน หญิงชราตีสีหน้าจริงจังไม่มีใดเกิน เอ่ยเสียงทุ้มหน้าเกรงขาม ต่างคนต่างขึ้นฟัง บุรุษผู้ฝึกปราณเจ็ดคนดีดตัวข้ามไปทันที ใต้ฝ่าเท้าสีเฟื่องเหนียนคือเรือลำน้อย ใต้ท้องเรือคือภูตพลังหยิน เปล่งประกายม่วงทอง ก่อนหน้านี้ ผู้ฝึกปราณนั่งเหนือทะเลสาบ พื้นผิวทะเลสาบกระเพื่อมไหว มีเพียงเรือน้อยไม่ขยับเขยื้อน สีเฟิ่งเหนียนผู้มีกำลังภายในขั้นสอง ย่อมไม่มีความสามารถของขั้นหนึ่งทำให้เรือไม่ขยับได้ แต่เพราะมีภูตพลังหยินคอยช่วยเหลืออยู่ต่างหาก คาดว่ามีเพียงหญิงชราที่รู้ถึงหนักเบาว่ากำลังเผชิญหน้ากับผู้ต่อกรประหลาดที่อาจสูงขั้นกว่าดัชนีอัศจรรย์ สีเฟิ่งเหนียนมือหนึ่งแกว่งคันเบ็ด อีกมือสะบัดแขนเสื้อ สิบสองกระบี่เหินทะยานออก สองเล่มเป็นหนึ่งกลม พุ่งแทงผู้ฝึกปราณหกคน สายเบ็ดถูกตวัดเหวี่ยงไปด้านหลังเรือ สะบั้นแม่น้ำ มวลน้ำกระเพื่อมสูง ตั้งขวางเป็นกำแพง ผู้ฝึกปราณไม่คิดต่างคนต่างต่อสู้ หลังถูกเล่นงานด้วยกระบี่เหินและสายเบ็ดสะบั้นแม่น้ำแล้ว ก็ไม่ฝืนฝ่าค่ายกระบี่และกำแพงสายน้ำ สตรีวัยกลางคน ซึ่งคาดว่ามีสถานะเป็นรองหญิงชราเอ่ยเสียงเบา ตั้งค่ายดาวเหนือ สีเฟื่องเหนียนตวัดข้อมือไม่หยุด สายเบ็ดเพียงเส้นเดียว สะบั้นแม่น้ำครั้งแล้วครั้งเล่า กระแสปราณไหลหลากประหนึ่งทางช้างเผือก ท่วงท่าเทพเซียนพลิกทานคว่ำสมุทรของแท้ของจริง น้ำในทะเลสาบกระเพื่อมไหวรุนแรง ไหนเลยนั่งทะเลสาบของบุรุษฝึกปราณจะทัดเทียมได้ สีเฟื่องเหนียนได้เปรียบแล้วไม่รามือ เอ่ยเสียงกังวาน อัญเชิญกระบี่จากเคหาสน์โยเยี่ยน อัญเชิญกระบี่ ด้วยคำสั่งเด็ดขาดของเจ้าเคหาสน์โยเยี่ยน บ่าวไพร่สาวชัย ต่างเร่งรุดขนกระบี่โบราณที่สะสมไว้ในเคหาสน์ออกมา จางต้งหลิงพาหูหยินและบุตรชายเฉล็บข้ามไป และทะยานกลับมาอย่างรวดเร็ว ในมือจางต้งหลิง ถือกระบี่หนวดมังกรและสัญญาณเพลิง ส่วนในมือหูหยินคือหยางชุนเอลกิว จางชุนหลินนอกจากน้ำฟ้าไร้รากแล้ว ยังพกกระบี่พิฆาตเหมัน กระบี่เล่มสุดท้ายที่ตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นและผนึกไว้ในเตากระบี่ เหนือผืนทะเลสาบ ประหนึ่งมังกรเจียวหลายตัวกำลังอาละวาด ลมกระโชกคลื่นกระชอกไม่หยุด สภาวะน่าสะท้านตะลึง ในที่สุดสายเบ็ดก็ขาดผึ่ง สีเฟื่องเหนียนเคลี้ยงเบ็ดตกปลาไปกลางทะเลสาบ สะบั้นแม่น้ำเป็นครั้งสุดท้าย ไม่ทราบว่าสายรัดผมหายไปตั้งแต่เมื่อใด บัดนี้ผมเผ้าปลิวสยาย ดูคล้ายอคันตุกะแดนสวง ผสมผสานระหว่างเสียนและมาร มิใช่ความองอาจห้าวหาญเสียดเมฆ แต่เป็นความโศกสันรันทด เอ่ยเสียงก้องกังวาน ผู้คนบนโลกนี้จดจำท่านไม่ได้ ข้ากระทำแทนท่านอีกครั้ง กระบี่จงมา ว่ากันว่า จิตใจมนุษย์ไม่เคยพอดังงูกลืนช้าง แต่บุรุษหนุ่มผมขาวผู้นี้ ถึงกับเปี่ยมความทะนงองอาจ ดังมังกรมังดุดันคิดกลืนกินมังกรสวรรค์ ร้อยพันกระบี่จากทุกแห่งหนในเคหาสน์โยเยียน ไม่ว่าจากบนเขาในจวนหรือในฝักกระบี่ ทะยานซั่วไปทางบุรุษบนเรือเล็ก เขายังไม่ได้ออกดาบ ดังนั้นจึงกล่าวว่าปุจฉาข้าก่อน ค่อยปุจฉาดาบของข้า สีเฟิ่งเหนียนก้าวขาออก มือหนึ่งสำแดงเสียนลูกกระหม่อม อีกมือสำแดงหนึ่งแขนเสื้อมังกรเขียว กระหน่ำร้อยพันกระบี่ แทงใส่กระหม่อมของผู้ฝึกปราณทั้งสิบหกคนในรวดเดียว